กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมตัวประกอบชื่อเทียนครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใดนั้นมารับชมกันได้เลยครับ ร้านขายของชำธรรมดาตั้งอยู่ชานเมือง ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร หากแต่ว่าร้านขายของชำที่ชายคนนี้เป็นเจ้าของร้าน มันไม่มีคำว่าธรรมดานี่นะสิ เอาล่ะ เกริ่นกันมาขนาดนี้แล้ว สำหรับท่านที่ยังคงสงสัยอยู่ การ์ตูนเรื่องนี้มีชื่อว่า Sakamoto Days เป็นการ์ตูนของทางค่ายยักษ์พิมพ์ครับ ปัจจุบันมีทั้งหมด สิบหก เล่ม เป็นแนว แอคชั่น comedy เป็นหลักนะครับ เป็นเรื่องราวของสกามโตะทาโร่ อดีตนักฆ่ามือหนึ่งในโลกมืด ที่ชีวิตพลิกผันหลังแต่งงานกับสกามโตะอาโออิ ด้วยคำมั่นสัญญาว่าไม่ฆ่าคน ทำให้ต้องเปลี่ยนอาชีพมาเป็นเจ้าของร้านขายของชำแถบชานเมือง เป็นคุณพ่อลูกหนึ่ง อ้วนลงพุง จนกระทั่งวันหนึ่ง ภัยอันตรายก็เริ่มคืบคลานเข้ามาหาตัวเขากับครอบครัว ทำให้ตัวเขาและพรรคพวกต้องกลับมาจัดการภัยอันตรายเหล่านี้แบบไม่ถึงตายกันครับ แถมปัจจุบันการ์ตูนเรื่องนี้ถูกสร้างเป็นแอนิเมชันแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปจัดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ